สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ และก็สวัสดีชาวราศีมีนและลัคนามีน ดูตามชาร์ตนะคะ ชาวราศีมีนคือผู้ที่เกิด สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน อาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์คุมเนื้อหาแต่วันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ขอเปิดไพ่นำดวงด้วยไพ่ Romance Angel ค่ะ Separation นะคะ Engagement ไพ่น่าจะบอกว่าไม่มีวันที่จะแยกจากกันนะคะ ก็มีแต่จะยกระดับความสัมพันธ์ มั่นหมายแต่งงานกัน มีความรู้สึกดีๆให้กันมากยิ่งขึ้น นี่คือพลังงานไพ่บอกแบบนั้นนะคะ เรามาเปิดดวงคนมีคู่จากไพ่ Oracle ค่ะพลังงานไพ่คนมีคู่นะคะ พลังงานขึ้น เอ่อ บ่งบอกถึงการที่จะต้องตัดสินใจ เอ่อ เด็ดขาดนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยว่า จะไปต่อหรือว่าจะหยุดนะคะ เหมือนคุณสองคนเริ่มที่จะเป็นประเด็นมีความรู้สึกว่าอีกฝ่ายคบ เพราะตัวเองมีผลประโยชน์ไม่ได้มีความจริงใจ เกิดความหวาดระแวงนะคะ ไพ่จะบอกว่าหวาดระแวงคลางแคลงว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็น เป็นรักจริงๆ หรือว่าเป็นสิ่งที่อยู่ด้วยกันหรือคบกันเพราะผลประโยชน์ จะมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวนะคะ ณ ตอนนี้ ความไม่ไว้ใจกันในเรื่องนี้ ความไม่เชื่อใจกัน แล้วจะยังไงต่อ เราดูคนคนนั้นเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาคิดยังไงกับคุณก่อนนะคะจริงๆอาจารย์มองว่าเขาก็ชอบพอคุณนะ แต่ทีเนี้ยเขาอาจจะมองว่าเขานั่นแหละ ที่อาจจะสถานะเนี่ยอาจจะต่ำต้อยกว่าคุณ ไม่สูงส่งเหมือนคุณน่ะนะ คุณอาจจะดูแล้วอยู่ในสังคมที่สูงกว่าเขา ทำให้เขามีความรู้สึกว่า เอ่อ เขาอาจจะถูกมอง ว่าเขาอะ อ่าจริงๆด้วยอะไพ่อะจะเป็นประเด็นจริงๆนะคะเป็นเรื่องของ ที่อีกฝ่ายคิดว่าอีกฝ่ายคบเพราะผลประโยชน์แสดงว่าชาวมีนอาจจะคิดว่าคนนี้เข้ามาเพราะเรื่องผลประโยชน์และยิ่งทำให้มันไปตอกย้ำความรู้สึกเขาว่าเขาเจ็บปวดเหลือเกินทำไมคุณคิดอย่างนี้เขารักคุณจริง เขาอ่ะไม่ได้เข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์อะไรกับคุณเลยนะคะตอนนี้เขารู้สึกน้อยใจเหมือนอยาก move on อยากไปจากชีวิตคุณเพราะเขาไม่อยากจะเจ็บปวดกับกับความความคิด แบบนั้นของคุณที่มีต่อเขานั่นเองนะคะ โอเคค่ะเรามาดูไพ่เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปนะคะว่า ชาวมีนกับคนรักคนเนี้ยนะพวกคุณจะลงเอยลงเอยกันแบบไหน นะคะ คุณจะปรับ ความเข้าใจกันได้ไหมเพราะอีกฝ่ายก็ระแวงอีกฝ่ายหนึ่งก็น้อยใจในอีกฝ่ายไม่เข้าใจเนาะตกลงแล้วจะเป็นยังไง ว้าวเทียนดับเลยนะดับแล้วมันจุดติดใหม่ได้ไหม นะคะความหวาดระแวงจริงด้วยเป็นสิ่งที่ทำให้ ความสัมพันธ์มันต้องจบต้องแบบ จบแบบเจ็บปวดเพราะลึกๆยังรักกันนะคะ เนี่ยค่ะเจ็บปวดจริงๆ จบแบบเจ็บปวดเพราะยังรักกัน พยายามที่ใช้ธรรมะเข้าข่ม แล้วยังไงต่ออาจารย์ขอเปิดเพิ่มนะคะ เหมือนไพ่ยังไม่เคลียร์เป็นการแบบไม่เข้าใจกันแล้วก็ไม่คุยกัน นะแล้วก็เหมือนบล็อกกันไป เหมือนจบกันไปทั้งทั้งที่ใจยังรักนะคะ อ่าอ่าโอเคค่ะไพ่จะบอกว่า ถ้าไม่ยอมแพ้ยังสู้ต่อไปยังมีโอกาสที่จะรื้อฟื้นความรักขึ้นมาใหม่อีกครั้งความสัมพันธ์ที่ดี passion ที่มีต่อกันน่ะนะคะมันต้องดีขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นไพ่แนะนำเลยชาวมีน ขอให้ไว้ใจกัน อย่าคิดว่าอีกฝ่ายมาตักตวงผลประโยชน์เพราะคนที่เข้ามาเขาก็จะน้อยใจได้ด้วยเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเหตุการณ์จะผ่านได้ในที่สุดพวกคุณก็สมหวังในรักเพราะไพ่ค่อนข้างหวือหวาเลยนะคะ อ่าไพ่นี้ก็ชัดเจนแหละว่าคืนดีกันนะคะ ความสุขความปิติ ไม่ได้อยู่ที่เงินเสมอไปนะคะมันอยู่ที่ความเข้าใจ โอเคเรามาดูข้อความจากเขาผ่านไพ่ Door to Romance นะคะแล้วก็หยินหยางเนี่ยค่ะไพ่ก็จะบอกอยู่แล้วว่าจะต้องมีการ อ่า Blossom Abundant ความอุดมสมบูรณ์นะคะเนี่ยข้อความจากเขาเลย เขาอะนะคะจะพยายามปรับตัวเข้าหาคุณและพยายามทำให้คุณมีความสุข และพยายามที่จะต้องสร้างตัวเองให้มั่นคงให้มีฐานะ ที่จะอย่างน้อยก็ไม่คุณน้อยหน้าใครในสังคมนั่นเองนั่นคือความคิดของเขานะ อืม ขอเพิ่มจากไพ่ Key of the Love ขออีกสักสองใบหน่อยนะคะไพ่บอกว่ายังไง มันจะต้องเลือกนะคะ อย่าสับสน อ่า เนี่ยไพ่บอก ไพ่บอกว่าอย่าสับสน ต้องเลือกไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นในเมื่อคนสองคนรักกัน ต้องไว้ใจกัน อย่าคิดมาก อย่าสับสนนะคะ ไพ่บอกงั้นนะ โอเค เรามาต่อด้วยดวงคนโสดค่ะ The Lover เก้าเหรียญ อัศวินดาบ The Moon สิบไม้นะคะ สำหรับดวงคนโสดปักนี้นะคะ อาจารย์มองว่าความรักเนี่ยนะคะ เอ่อ เหมือนคุณค่อนข้างจะหวาดหวั่นนะคะ ไพ่ The Moon คิดมากคิดเยอะ ก็บางครั้งก็อยากเหมือนสับสนน่ะ บางครั้งก็อยากมีใครสักคนเข้ามาเข้าใจอีกบางครั้งก็มีความรู้สึกว่า อืม มันจะทำให้เราต้องทุกข์อีกไหมในเรื่องของความรัก คุณยังลังเล คุณยังสับสนในการที่จะเปิดความรักใหม่ๆอยู่อ่ะ คุณยังมีความรู้สึกว่า หรือว่าจะไปโฟกัสไปทุ่มเทกับเรื่องของงาน เรื่องของการสร้างอนาคตความร่ำรวยมากกว่าไหมนะคะ เป็นเรื่องของความสับสนในใจอยู่ เรามาดูนะคะว่าตกลงและปักนี้คุณจะมีใครเข้ามาแล้วได้พูดคุยได้แบบเกิดความสัมพันธ์ในเรื่องคู่รักเกิดขึ้นไหม Temperance แปดเหรียญ ราชาไม้สองไม้ หกเหรียญ แน่นอนค่ะยังไม่มีเรื่องอย่างนั้นเลยนะคะ ก็เหมือนไพ่ขึ้นจะบอกว่าคุณต้องไปเน้นในเรื่องของการทำมาหากินแปดเหรียญ การสร้างตัวเองให้เติบโตมีความมั่นคงมีความก้าวหน้านะ เพราะฉะนั้นก็ยังเป็นเรื่องของเงินเป็นเรื่องใหญ่หกเหรียญแปดเหรียญ เรื่องการสร้างฐานะนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของความรักจึงเป็นเรื่องที่คุณอาจจะมองว่าคุณมั่นคงก่อนความรักมาทีหลังค่ะสำหรับชาวมีนคนโสดปักนี้นะคะ เราพูดเฉพาะปักนี้คุณจะมีความคิดแบบนี้นั่นเอง โอเคค่ะ อาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ